สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะผม คูลูเชฟสกี้นะฮะ คูลูเชฟสกี้ โอเค โดยตันที่ เก้าสิบเจ็ด ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะฮะ มา เรามารีวิวค่าพลังกันก่อนนะฮะ อายุ ยี่สิบ ปีเท้าซ้ายนะฮะ เท้าซ้าย ทำเกมรุก แปดเก้า บอลโทรน เก้าสาม เลี้ยงบอล เก้าสี่ และบอลกับตัว เก้าสิบ สองสั้น เก้าสิบ เปิดบอล แปดเจ็ด โอเค จบสกอร์ แปดเก้า นะฮะ ลูกตั้งเตะ แปดห้า ความโค้ง เก้าสิบเอ็ด สปีด เก้าเก้า สปีดต้น เก้าสอง แหม ถ้าสปีดต้น เก้าเก้า ด้วยนะ จะจี๊ดกว่านี้นะฮะ พลังการยิง เก้าสอง นะครับผม แข็งแกร่ง แปดเจ็ด balance เก้าสิบเอ็ด stamina เก้าสาม นะฮะ skill ก็จะมีสับขาหลอกครับผม มีหมุนตัวนะฮะ cut behind turn มี Scott move นะผม มี skill ปั่นโค้งจากนอกกรอบนะฮะ มียิงไกลนะผม เล่นบอลจังหวะเดียวแล้วก็แทงบอลทะลุช่องนะครับผม สำหรับนะฮะ คูลูเซฟสกี้นะผมนะ คูลูเซฟสกี้ มา จับลงเล่น Open Challenge เหมือนเดิม ตามสไตล์นะ matchday น่าจะมาพรุ่งนี้หรือเปล่า นะ โอเค Open Challenge นะ ไป ลุยครับผม โอเคผมมา
Oh, what a lovely, lovely day.
นะ สำหรับ คูลูเซฟสกี้นะผม
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
คูลูเซฟสกี้นะ ฮะ อยู่ สโมสรยูเวนตุสนะครับผม
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
นะ มา ชาวสวีเดน
They've been talking about this one for a while, and they have Diaz.
มาที่วี ราผม มาที่ปาวาผม มาเบคแฮมเบคแฮมให้ปาวาไป
Beckham.
แล้วก็คูลูเซฟสกี้วิ่งแล้วลูกนี้
He's got options out wide.
แล้วก็ลองเปิดโค้งโค้ง
That's it.
ได้ฟาวล์ปะเนี่ย
Whistle's gone, and the referee has given a penalty.
จุดโทษนะผมนะฮะ ปอเป้โดนทำอะไรหรือเปล่า ไม่เห็นลูกนี้
Manchester United presented with a golden opportunity here.
ยังไง สิ ขอดูมันจุดโทษได้ยังไง นะฮะ
Well, the players are pleading, but he's not going to convince him to change his mind now.
คูลูเซฟสกี้ เปิดมาแล้วก็ ปาเป้โห ม่งไม่ได้แล้วก็จุด โทษนะฮะ
Well, I think the alternative was to stand there and, and do nothing while he, he tried to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is
อยากเห็นอยากเห็น ไปทำ อะไรวะนะ อ๋อ ไปเสียบนะฮะ อื้อหือ ไปเสียบ
Get them off and running.
ถ้าไม่เสียบปาเป้ก็น่าจะได้โหม่งโอ้โหไปเหี้ยมว่ะ ไปเหี้ยมว่ะ มุมนี้แล้วกันนะ อื้อหือจุดโทษเดี๋ยวผมไม่ค่อยมีดวงด้วยสิกูว่าเลย
And Cech pulls off a sensational save.
ไง จุดโทษผมไม่ค่อยมีดวงด้วย ดี นะฮะ อือหือ น่าเสียดายว่ะ ได้จุดโทษทั้งที ยิงไม่เข้า นะ
And it's been taken short.
เรียบร้อยผม เปิดอีกครั้ง โดได้มง อื้อหือ แหม ผมไม่ชอบจุดโทษเลยจริงนะ มันเซฟง่ายอ่ะ คือเดาทางถูกปุ๊บเซฟได้เลยนะผม
Has joined us.
มาที่คูลูเซฟสกี้ผม
Well, there's no goals.
ฝากเบคเฮียมก่อน มาปั๊บไปแทงมาคูลูเซฟส
Mbappe.
กี้คน
Played out to the right.
เดิม ยังไงล็อกล็อก มา
Oh, that's neat.
แล้วก็เปิด สวยๆปั๊บ
In comes the delivery.
ไปโอ้โหเปิดย้อนหลังนิดนึงฮะ
De Ligt
อือหื
is there and he can get, and it's played forward.
อ ที่ปั๊บเป้ครับผม ฝากให้ดูก่อน ดูมาที่เดบรอย มาคูลูเซฟสกี้ ไปปั๊บเป้ทันไหมยังได้อยู่
Mbappe.
แล้วก็เปิดมา ขอลอง
And the shot!
ปั่น ไม่ปั่นดิ ยิงปกตินะฮะ
A great save, real class.
มุมมันยัง ไม่ได้ครับผม
Well, as Tesco do, the keeper
แต่ก็ถือว่า ทำเกมดีเหมือนกันนะ ไปดักสวยครับผม คูลูเซฟสกี้วิ่งมาฝั่งนี้แล้ว
gets away from his opponent.
ลูกนี้ขอ ลอง
What a ball this has turned out to be.
ยิงโอ้โหเตะบอลยาวไปนิดนึงนะ ฮะ
He's pulled off a fine save.
โอกาสสวยมาก เตะ บอลยาวไปนิดนึง
Well, you want to talk about
อือหือน่าเสียดายครับผม
Half-time whistle goes.
จบครึ่งแรกฮะ
Both sides have joined ranks.
โอ้แต่ยังทำได้ดีนะแต่ลูกเมื่อกี้เตะบอลยาวไป
Scored at times, but it's not been a bad game by any means.
นิดนึงนะผม แม่ น่าเสียดายว่ะ โอกาส ทองเลยนะเมื่อกี้
What do you think we're up to after forty-five minutes?
โอกาสทอง ทองคำด้วยนะ
Well, look, it, it may be nil-nil, but it's at its moments
ทองคำแท่งด้วยแหละ โอ้โห เตะบอลยาวไปนิดนึง
the most.
ยังได้อยู่ไม่ไหวมาฝั่งนี้ก่อนฮะ ไม่ไหวเราไม่เสี่ยงเบคแฮมเห็นวิ่งแล้วไปครับ
Beckham
ผม
looks to clip it forward.
คูลูเซฟสกี้แล้วก็เปิดโค้งๆเป้โอ้โห
Aimed in towards the centre. And out it comes again.
เรียบร้อยยังยังได้อยู่ โอ้โห เจอสองคนนะ
Has been fouled there.
ได้ฟาวล์ผม โอ้ยฟรีคิกลูกนี้นะฮะ ขอฟรีคิก ขอฟรีคิกครับผม แต่เปิดบอลก็ไม่ค่อยแม่นนะ เอาจริง เปิดบอลคูลูเซฟสกี้ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ ผมว่ายังล้นๆอยู่นะ ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ครับผม ยังมีล้นอยู่นะ แต่เรื่องความเร็วเรื่องหาช่องดีนี่สุดนะฮะ มา แต่เปิดบอลยังมีล้นอยู่นะ นะปั๊ปเป้สองสามครั้งล้นตลอดเลยนะเบคแฮมผมฟรีคิกลูกนี้
Checks on the touchline.
ไม่น่าพลาดนะ ถ้าแบบนี้
Change about to occur.
ถ้าไม่ติดกำแพงไม่น่าพลาดโอเค
Beckham!
มา
Brilliant goal!
มาผมเบคแฮมจัดให้ฮะลูกนี้
Is a gem! An absolute gem!
โอเค ไปครับผม ต่อฮะ เบคแฮมครับผมเอ้ยเดบรอยฮะ มาเบคแฮมอื้อหือเกือบแทงหลุดแล้ว แม่เจอช่องดีงามเมื่อ กี้
Needless to say, he was in a nutshell now.
มาที่คูลูเซฟสกี้ครับผมไปปั๊ปเป้ก่อนฮะ แล้วก็มาที่คูลูเซฟสกี้ ฝากไม่ไหวฝาก ฝากอย่างเดียว โอ้โหเปิดลูกนี้
Beckham goes looking.
ถึงไมโดยังได้อยู่ฮะ มาคูลูเซฟสกี้ ไป
Going through.
ยังไงยัง ไงกลับก่อน
There's no flag.
โอ้โหถือว่าได้เลยความเร็วอะอือหือ
That's great strength on the ball.
มา ลูกนี้ขอลองปั่น
The ball's come loose and the chase is on.
อุ้ยพริ้ว ได้เรื่องนะผม เอาเรื่องนะ โอ้โห ใหญ่ได้เลี้ยงอะความพริ้วได้เรื่องเลย
It's just a question of running down the clock now.
เอาว่ะ นะ เอาว่ะแทงมาปั๊บเป้ลูกนี้ยิง โอ้ย มีปัดนะ อือ หือ
Oh, that was no routine save.
โอ้โหคูลูเซฟสกี้ ผมมีหลายอย่างที่เรา
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his, his high-class wage.
ยัง หาไม่เจอนะแต่เทพ มากเมื่อกี้ฮะ ลักเลี้ยงพริ้วมากครับผม มา
Beckham goes short.
ปาวาฮะ มาที่ โรดี้วีรา
It's Vieira.
วีรามาที่ปั๊บ เป้
It's come through.
โอกาสยัง ไม่มีฮะ
Goes back.
โอกาส โอ้คูลูเซฟสกี้ปั่น ยังครับผมเกมนี้ยังไม่ได้ยิงอะแต่โอกาสยิงมีนะแต่แต่เตะบอลยาวไปนิดนึง
Forward it goes.
นะโอเคครับผมจบเกมแรกอยู่ที่หนึ่ง
And the referee brings it to a close.
หนึ่งนะฮะ คูลูเซฟสกี้ นะผม
Well, nobody is totally satisfied, but it was a, a more than decent game.
เปิดบอลยังไม่แม่นเท่าไหร่นะผมว่า เปิดบอลยังไม่แม่นเท่า
A super watch.
ไหร่นะแต่อย่างอื่นดีหมดเลย นะ
It ends in a draw.
สปีดคล่องตัว ความเร็วหาช่อง
Final thoughts, Jim? Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action and
ถือว่าดี มากนะฮะ โอเค คูลูเซฟสกี้ได้ไป หกครับผมไม่
plenty of talking points, and it ended with the right result, in my opinion.
น่าเกลียดฮะมา เราไปต่อ เกมที่สองฮะเกมแรกถือว่าผ่านนะ ผมให้ผ่านนะฮะ โอเคผมมาต่อเกมที่สองนะ ฮะสำหรับคูลูเซฟส
Oh, what a lovely, lovely day.
กี้นะครับผมโอเค
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
เกมแรก ถือว่าทำได้ดีนะฮะ ทำได้ดีมาดูเกมนี้ครับผม
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
นะขอเกม ลื่นๆนะผม ขอเกมลื่นๆเลย มา
They've been talking about this one for a while, and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
ค่อนข้างลื่นนะผม เกมแรกยังไม่ ลื่น <laughs> เกมนี้โอเคแล้วนะ มามา ที่
You should have seen the
เดบรอยเทมาคูลูเซฟสกี้ผมถือว่าทำ
crowds outside the ground in the hour or two leading up to it.
เกมได้ดีเหมือนกันนะ แล้วก็เปิดโค้งๆ ปั๊บเปะ
It has been bumper to bumper. The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
ยังไม่ เข้าโอ้โห แต่การเปิดบอลเนี่ยเกมแรกยัง ทำไม่ค่อยดีนะ การเปิดบอลเนี่ยมาดูเกมนี้นะผม
And uh, these supporters
แต่อย่างอื่นดีหมดนะแต่เปิดบอล
who uh, were queuing round the block for their tickets as soon as we knew the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
นี่ไม่ค่อยดีเท่า ไหร่ นะเกมแรก ต้องมาดู เกมที่สองนะ ว่าจะโอเค
And begin it will
ไหม ปั๊บเป้ดัก ได้ไหม
any second now.
มาที่เรดฟอร์ดนะผม เรดฟอร์ดเลี้ยงเดียวเลย
Rashford is speeding forward.
กระชากมา ฝั่งนี้โอ้โหค่อนข้างสวยฮะไปแล้วเลี้ยงเดี่ยวครับผม
He's got away.
เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงเดี่ยวไปก่อนแล้วก็แทงมาปั๊บเป้ยิงโอ้ย
Rashford into opposition territory. It's a go for goal! It's broken loose.
ไม่มีใครถึงเลยอะโอ้ย นั่นไง
Further he went, the more attention he attracted.
ลูเซฟส กี้ไปก่อนไปก่อนแทงคนเดียวโอ้
There was just way too much pressure for him to get the shot away.
โห เฮ้ยเกมนี้มันอะไรวะเนี่ยนะอือหือแม่งสามประสานแดนหน้าแม่ง
And it's half time here.
โอ้โห หรือว่า ไม่มีโดวะ
Neither team has broken through,
นะเกมแรกมีโดทำกันได้ดีเหลือเกินเกมนี้
but charm. Been a
ไม่มีโดอะ
decent game up to now.
หรือเปล่าเป็นที่โดหรือเปล่า
Still goalless.
โอ้โห แดนหน้าสามภาษาแดนหน้าแม่ง
Approaching half, but
ทำเกมไม่ขึ้น เลยฮะส่งกันไม่ถึงสักที
where we started. Nil-nil. And the ball's come out.
มาที่ คูลูเซฟสกี้ได้ไหมได้ครับผมแล้วก็แทงไปเลยปั๊ปเป้หลุดแล้วฮะมา
Hoists it forward.
ปั๊ปเป้ไม่ น่าพลาดนะถ้ามาอย่างเงี้ย
Could move up a gear here. And he's on his way.
ไม่น่าพลาดโอเคครับผม
Tries a shot! Big moment!
มา assist ไปหนึ่งฮะ
Massive goal!
อือหือ
Well, while one or two others were maybe a tad slow on the response in this game, then
โอเค โอ้โห แม่งครึ่งแรกแม่งทำกันไม่ ได้นะผม
up steps a big character and he simply switched on and bright.
โอกาสหลุดเดี่ยวเยอะมากนะฮะแต่แม่งยิงกันไม่ เข้า มาครึ่งหลังแป๊บ เดียวครับผมได้ยิงแล้ว
Sparked another advantage for his team at an important stage.
โอ้โหเกม ตึงจัดเลย
It augurs well.
เบคเคียมดักได้ครับผม มาที่เดบรอยฮะ
Rarely outwitted one-on-one.
คูลูเซฟส กี้
Once more, he gets the better of the keeper.
ลองกระชาก
Yeah, he always had the measure of the keeper, and there was very little doubt as to how this was going to end up.
จังหวะไม่ ได้ จังหวะไม่ได้ฝั่งนี้นะ ไม่ค่อยถนัด ถนัดฝั่งซ้าย มากกว่า ฝั่งขวาไม่ถนัดว่ะ นะมา
Manchester United get themselves into the lead.
คูลูเซฟสกี้ครับผม ฝั่งที่เดบรอยแทงมาหลุด ครับผมมา
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
ลูกนี้ลองเปิดมันต้อง ได้เลยเอาจริงนะ
he's always the number one contender.
เรดฟอร์ดโอ้โหมาต้องเป็นเรดฟอร์ดวะถ้าปั๊ปเป้มงไม่ถึงเนี่ยโอเค
This is getting better and better.
เอาว่ะเกมครึ่งหลังดีขึ้นเยอะนะเกมครึ่งหลังดีขึ้นเยอะนะผมไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย
An absolute gem of a cross.
นะ ทีวีระ มาเดบรอยฝากไหมปั๊ปเป้
Brushed off the ball there. He's in!
ไปมาคูลูเซฟส กี้ต้องได้ยิงแล้วกลับก่อนโอ้โหโดนเสียบ
Oh, great ball! Oh, it's a mistimed tackle, and it is a penalty.
เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหเสียบกันเกลี้ยงเลยฮะ
Manchester United With a golden opportunity here
อ โอ้โหคูลูเซฟส กี้กู
to increase the lead.
นะขอเปลี่ยนตัวแล้วกันนะ มามันต้องยิงเองว่ะทุกคนต้องต้องให้มันยิงเองนะฮะ โอเค ยิงกลางแม่งเลย <laughs> วัดใจไปเลยฮะ วัดใจยิงกลางนะผม ยิงกลางโอเค มันต้องวัดใจนะยิงซ้ายยิงขวาไม่เข้ายิงกลางแม่งเลยนะผมโอเค
Oh, dispatched with certainty.
มา ที่สามศูนย์เกมนี้ดีขึ้นเยอะนะฮะ
Well, he took a chance, hoping that the goalkeeper would dive.
ครึ่งหลังเนี่ย ครึ่งแรกแม่งยังห่วย
That's exactly.
มาที่คูลูเซ ฟสกี้
Unsurprisingly, Peter, the opposition looked completely stunned.
ฝากก่อน ฝากก่อน แล้วก็ฝาก
I'm not sure they can gather themselves.
มาหลุดน่าจะหลุดไป ลูกนี้ขอลอง
He gets past his man.
ลองปั่นโอเค
He's had a shot.
โอ้โห เยี่ยมเลยครับผม นะครึ่งแรกศูนย์ศูนย์ครึ่งหลังสี่ศูนย์นะโอ้โหต่างกันมาก ค่อนข้างต่างนะ
No longer in doubt.
โอ้โหคูลูเซฟสกี้ถือว่าผ่าน เลยฮะ
It's just about
มาที่คูลูเซฟสกี้ ปัปเป้ล้ำหน้าหรือเปล่าโอ้โหลูกนี้ปัปเป้มันก็รีบวิ่งเกิน
Mbappe. Mbappe is flagged offside.
ครับผม ปัปเป้มันก็รีบวิ่งเกิน นะฮะโอเค ถือว่าทำได้ดีนะ เกมเนี้ย
It's De Bruyne.
มาปัปเป้ครับผมปัปเป้รอแล้วก็แทงมาครับผมคูลูเซฟสกี้ฮะ
Mbappe.
ล็อกหนึ่งทีปัดเข้าในลูก
Lovely feet.
นี้มาแล้วก็ยกโอ้โหเสียบกูอีกแล้วนะ
Corner, yes it is.
เสียบเก่งเหลือเกิน โอ้โห มันก็เสียบแม่นด้วยนะไม่โดนคนด้วย นะเสียบแม่นด้วยนะ นะโอ เค
Beckham with the short one.
ที่ปาวา ไปเบคแฮมยังได้อยู่ฮะ เสียบมาเหอะเสียบมาเหอะ โอ้โหได้ฟาวล์ครับผม
It's a bad place to challenge. What's he giving?
โอ้เสียบเก่งเหลือเกินนะ
And the referee has given a free kick just outside the box.
อือหื อ น่าจะไม่ไหวแล้ว โอเค จุดโทษไหมโอ้โหมาจุดโทษป่ะ
Beckham looking to play it into the box.
น่าเสียดาย เบคแฮมเบคแฮมปาดเข้าในเดบรอย
What
ยิง
and to
โอเคครับผมนะเกมนี้อยู่ที่ อยู่ที่สี่ศูนย์นะครับ
may well be that.
ผม
That is that.
ครึ่งแรกศูนย์ศูนย์แม่งเกมครึ่งแรกอย่างห่วยเอาจริงห่วยมากครึ่งแรกเนี่ย
Artists have painted their pretty pictures.
แทบทุบทิ้งนะฮะมาเกมครึ่งหลังแม่งโคตรเทพเลย
One team in it.
ถึงบอลกันตลอดฮะ
Your reflections then, Jim.
เป็นคูลูเซฟสกี้ครับผม
What I most admire about this outfit is the cohesion and the willingness to work hard as a unit, getting behind the ball, do the ugly stuff.
ยิงหนึ่ง แล้วยิงสองดิ ยิงสองแอสซิสต์ หนึ่งนะครับผม โอเค ถือว่าสุดนะ
That's what gets you clean sheets and wins.
ผมว่านะ เปิดบอลอาจจะไม่ดีนะผมเปิดบอลอาจจะไม่ดีเท่าไหร่
Today, thank you, Jim.
แต่การครอง บอล speed แล้วก็หาช่องดีมากๆเลยแล้วก็มี
And good afternoon all.
skill ปั่นโค้งอีกโอ้โหคนนี้ แทนเมสซี่ได้อยู่นะเป็นสำรองเมสซี่ได้เลยนะใครที่ไม่มีเมสซี่เนี่ยคนนี้เป็นตัวเลือกต้นๆเลยนะผมคูลูเซฟสกี้นะฮะของยูเว่สวีเดนนะผมโอเค stamina ก็ไม่เหนื่อยง่ายนะไม่เหนื่อยง่ายนะนะผมคูลูเซฟสกี้ผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะถือว่าผ่านถือว่าผ่านเทพเลยนะผม ส่วนใครจะปั๊ม จี พี หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.